เอาละค่ะ เราไปดูกระแสที่ผู้คนเขาพูดถึงกันค่อนข้างจะเยอะช่วงหลังๆมานี้บอกว่าจะพัฒนาเกาะไหหลำขึ้นมาแทนที่ฮ่องกง
อืม อืม คนจีนเขาจะเรียกว่าไหหนานนะฮะเออ
อ๋อนะคะคนคนจีนไหหลำอยู่เมืองไทยก็เยอะนะคะ
อ่าเขาถึงเรียกว่าไหหลำ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะในช่วง สามสิบหก Special คุณประวิทย์ ทั้งทวีสุขค่ะจะพาไปพูดคุยกับสองผู้เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของไหหลำไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ทางการจีนเนี่ยจะสนับสนุนเกาะไหหลำทั้งเกาะเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ดูจากข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาเอาจริงกับเมืองไทยเราเองเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้รับประโยชน์ในเชิงบวกค่อนข้างเยอะ
หลังประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ตามด้วยการอัดฉีดเม็ดเงินลงทุนพัฒนาเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวนานาชาติตลอดทศวรรษที่ผ่านมา รัฐบาลจีนเดินเกียร์ห้าอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบ โดยแผนสร้างเกาะไหหลำเป็นเขตการค้าเสรีที่ทรงอิทธิพลระดับโลก โดยประกาศนโยบายหลักออกมาถึง หกสิบ ข้อ
การส่งเสริมการนำเข้า ไม่เสียภาษีเลยนะครับส่งเสริมเรื่องรถยนต์เครื่องบินเรือยอชต์พวกเนี้ย สามารถนำเข้าไปได้โดยไม่เสียภาษีเลยนะครับจะไปเก็บที่ไหนก็ได้ในเกาะไหหลำเพราะว่าไหหลำมันเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดสินค้าตัวเนี้ยมีการผลิตเพิ่มมูลค่าเพิ่มของมันเนี่ยให้เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสามารถที่จะเอาสินค้าตัวนี้ส่งไปในเมืองจีนแผ่นดินเมนแลนด์ได้โดยที่ ไม่เสียภาษีเลยคนต่างชาติเองเนี่ยเขาสามารถที่จะให้ คนต่างชาติเองเนี่ยเป็นตัวแทนนิติบุคคลได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่แรกของเมืองจีนนะฮะนโยบายตรงนี้ยังครอบคลุมถึงการที่จะให้คนต่างชาติไปเป็นข้าราชการในไหหลำก็ยังได้
ข้อมูลส่วนหนึ่งแสดงถึงความเอาจริงเอาจังของจีนในการผลักดันไหหลำเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนแห่งใหม่ มณฑลไหหลำมีลักษณะเป็นเกาะขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของจีนไม่ไกลจากฮ่องกง ปัจจัยหลายอย่างทำให้การบูมเกาะไหหลำรอบใหม่ กลายเป็นโอกาสของคนไทยที่มีความพร้อม เมื่อรัฐบาลไหหลำเองมองประเทศไทยเป็นต้นแบบทางการท่องเที่ยวโดยมีการติดต่อประสานความร่วมมือมายังเมืองไทยอย่างสม่ำเสมอ
บุคลากรที่เขาต้องการที่จะพูดภาษาอังกฤษได้จริงๆแล้วมันเป็นโอกาสของคนไทยเองนะฮะที่จะสามารถเข้าไปทำงานที่เกาะไหหลำในทุกๆระดับชั้นเลยนะฮะตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโททางสมาคมของเราก็เพิ่งจะช่วยเขาโปรโมทเขาอยากจะรับคนทำงานเข้าไปในเกาะไหหลำ สามหมื่น คนนะฮะก็มีเว็บไซต์มาให้เราเราก็ช่วยโปรโมทเข้าไปในทางเว็บไซต์ทางโซเชียลต่างๆที่เรามีอยู่
คนจีนทั่วๆไปที่มาจากไหหลำเนี่ย ก็มาจากเรือสำเภากันนะฮะโดยส่วนใหญ่นะครับมาถึงแล้วก็มาตั้งตัวมาหาญาติกันแล้วก็มาทำงานนะครับอาศัยร่มพระบรมโพธิสมภารนะครับที่ประเทศสยามนะก็เมืองไทย
การโปรโมทเกาะไหหลำอยู่ในการจับตามองของชาวโลกรวมถึงประชาคมชาวไทยเชื้อสายไหหลำที่พร้อมทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อข้อมูลข่าวสารและโอกาสมาสู่ประเทศไทย
ท่านบอกไว้เลยว่าการเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษครั้งนี้คนไหหลำเองต้องได้ประโยชน์ให้มากที่สุดสิ่งแวดล้อมของไหหลำต้องไม่เสียเพราะฉะนั้นดูจากข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาเอาจริงถ้าสำเร็จขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะไปทำก๊อปปี้ไปที่อื่นของเมืองจีน
ไหหลำเนี่ยนะครับมีพื้นที่ใหญ่กว่าเกาะฮ่องกงเนี่ยประมาณสัก สี่สิบสาม เท่า การใหญ่โตของพื้นที่เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถรองรับการขยายตัวนะครับผมใช้ว่าใช้เป็นการขยายตัวของของภาคเศรษฐกิจซึ่งฮ่องกงเนี่ยอาจจะมี limit นะครับในเรื่องของพื้นที่มี limit ในเรื่องของราคาแต่เกาะ ไหหลำเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเพื่อจะดึงดูดนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนให้มากขึ้นผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นการแข่งขันเป็นเรื่องที่ทำคู่ขนานกันมากกว่านะครับระหว่างเกาะไหหลำกับทางเกาะฮ่องกง
ถ้าเราจะมองว่า ฮ่องกงเนี่ยเป็นศูนย์กลางการเงินโลก ทางรัฐบาลจีนก็จะตั้งไหหลำเป็นศูนย์กลางการเงินโลกเหมือนกันนะฮะแต่ว่าฮ่องกงเนี่ยอาจจะเป็นศูนย์กลางการเงินโลกของเงินดอลลาร์แต่เกาะไหหลำเองเนี่ยอาจจะเป็นศูนย์กลางการเงินโลกของเงินหยวน
ประวิทย์ ทั้งทวีสุข สามสิบหก Special รายงาน
อยากจะให้คุณผู้ชมดูไว้นะครับไหหลำหรือว่าไหหนานเนี่ยเขามีอะไรมากกว่าข้าวมันไก่ไหหลำ
ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คือถึงไหหลำก่อนฮ่องกงอีกเป็นเขตเศรษฐกิจที่น่าสนใจมากเลยนะครับของจีนเนี่ย
อืม ค่ะขนมจีนไหหลำก็อร่อยนะคะพี่โทนี่ <chuckles>
อืมครับ